มาอบรมครั้งนี้อ่ะคาดหวังว่าจะทำป่ายังไงไม่ให้หลงป่าค่ะ
สี่วันก็รู้สึกตอนแรกรู้สึกว่าเยอะเหมือนกัน
แต่ตอนนี้มาแล้วไม่อยากกลับ
บางทีเราจองทริปไปเที่ยวยังไม่สนุกกว่านี้เลยครับ
แล้วก็สิ่งที่เราได้ในวันนี้ก็คือ เอ่อที่เราอบรมในวันนี้ที่ผ่านมาเนี้ยเราจะได้ความรู้นะคะไม่ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำดิน แล้วเราก็สามารถที่จะปลูกผัก
การเผาถ่านมันทำยากอะไรแบบนี้เคยเห็นแต่ใน YouTube มันน่าจะง่ายๆ
ใครจะคิดว่าเฮาสิมาเฮ็ดถ่านได้คะ
การทำปุ๋ยนะคะ
เด็กขับฮอดรถไถค่ะ <laughs> รถไถหน้าเกือบตับปิ่นค่ะ
เราเคยรู้ซะที่ไหน เราเคยแต่ใช้ แต่วันนี้เนี่ยพอเรามารู้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถที่จะทำเองได้ เราก็ทำในส่วนนี้ก่อนในสิ่งที่เราได้
ด้วยความหวัง ที่ตั้งไว้ในใจ จะทุ่มเท แรงกายและแรงใจ พลิกฟื้นแผ่นดินบ้านฉันให้งดงาม ฉันกลับมาแล้ว กลับบ้านของฉัน และจะสร้างมัน ให้เป็นดังฝันที่เคยวาดไว้ ฉันกลับมาแล้ว จะทำให้ดีดังตั้งใจ
เรามานอนในป่าแล้วนอนเต็นท์เนี่ย จะเจอตะขาบในเต็นท์ป่าวะ หรือนอนเงยหน้าเจอแมงมุมตัวใหญ่ๆอะไรพอเข้าไปก็เซอร์ไพรส์นะสะอาดห้องน้ำรวมอ่ะผมก็จะนึกถึงความแบบ ร้อยพ่อพันแม่มากก็จะแบบเอ่อความสะอาดนี่อาจจะคาดหวังไม่ได้นะครับแต่เข้าไปคือสิ่งแรกที่เซอร์ไพรส์เลยคือมีแคร่เล็กๆครับ มีที่ให้วางแบบสัมภาระทุกสิ่งอย่างมีที่แขวนชักโครกสะอาด
เพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสมาเนี่ย เขามีผักปลอดสารนะคะที่นี่เขาปลูกเองแล้วพอเราได้ทานเรารู้สึก
อร่อยจริงๆครับผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่าเออจ่ายเงินเท่านี้แล้วแบบ กำไรอยู่ไหนวะ
แคมป์ของคนฮักป่าอบรมให้ผู้ที่ฮักธรรมศาสตร์ผู้ที่อยากปลูกป่าเพื่อเป็น ความรู้ไปสามารถไปพัฒนา ที่ดินของตัวเองเนาะให้เป็นป่าได้เนาะ
เรียนรู้และประสบการณ์ที่อาจารย์นำมามอบให้เนี่ยคือทดสอบมาหมดทุกอย่างแล้ว เรามาเอาขั้นตอนลัดเลยทุกอย่างที่เรียนรู้เราเรียนรู้ได้ใน YouTube แต่เราไม่ได้ลงมือทำอันนี้มีการเทรนนิ่งอาจารย์สอนได้จับมือทำจริงๆได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดไม่ลืมค่ะแบบนี้เข้าใจจริงๆ เอาเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สำหรับมุสลิมนะครับมุสลิมที่คิดว่าการที่จะหาแนวทางไปต่อยอดในพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาจะสามารถที่จะมาได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่ระวังเรื่องอาหารการกินแต่ทุกคนที่นี่ เขาก็จะระวังให้เราเช่นเดียวกัน
นอกจากสนุกแล้วก็ยังได้ความรู้ได้มิตรภาพได้เพื่อนหลายๆคนนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ เชิญนะคะเชิญมาเรียนรู้นำกันค่ะ